สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูจะพาไปผจญภัยยักษ์กินตัวเรานั่นเองตัวเราเล็กเหมือนมดเลย ไปกันเลย go เชิญดูหนูดี เอาแหละ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้หนูขอยืนนิ่งก่อนมาเข้าห้องไฟหนูจะพาไปหากอซิลล่านะคะกับตัวหุ่นยนต์นะคะไปก่อนตอนแรกเราก็ต้องเข้าปากผู้หญิงเพื่อจะไปหา หุ่นยนต์อ้ายโอ๊ยติด ผู้หญิงขอเข้าหน่อยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบแล้ว เอ๊ะ ไปต่อ ทุกคนนะอ้าวอุ้ยน้ำเขียวปีเลยอ่ะไอ้ผู้ชาย น้ำนี้เขาจะทำให้เลือดเราลดนะ ทำไมเลือดหนูก็ลดขึ้นนึงอุ้ยลดจริงเฮ้ยน้ำนี้จะทำให้เลือดลดจริง โอ้ยไม่ได้สังเกตเลยเอ้ยลงไปอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เย่มีน้ำอีกเหรอนี่ไงเราเจอแล้วหุ่นหนึ่งดู อุ้ย มันมาก ดูแค่จะมองอะไรไม่เห็นเลย ไม่โอเคไปต่อ นี่ก็คือลูกก้น ลูกเราจะออกมาเราออกมาก้นเขาเลยเหรอนี่ก็คืออุ้ย เกือบโดนมาดูนี่ก็คือหุ่นอยู่ตรงนี้กองกันเต็มเลยนะ ไม่รู้นะว่าเราจะไปถึงเฮ้ยเฮ้ยหูเกือบแล้วหู เราไต่ขึ้นไปขาผู้หญิงคนนี้ได้เลยเหรอเอ้ยตายเป็นโครงกระดูกนะ ทำให้เราตายนะคะทุกคนหาโคมไฟก่อน นี่โคมไฟ หลังจากที่เราสำรวจผู้หญิงแล้วเราก็จะสำรวจหากอซิลล่าต่อนะคะ ดูซิบริเวณกอซิลล่าอยู่ไหน ต้องเล็งให้โดนหนังสือสีม่วงโอ้ยโอ้โหมีหนังสือสีม่วงก็คือจิ๊กซอว์นะคะ นี่ไงเราก็จะเจอกับกอซิลล่าน้อยไหมเหมือนหน้าคุก เออ ยืนมันหางไม่ได้นะคะ มาต่อ ไปเราก็จะพาหนูก็จะพาทุกคนไปบ้ากู คนนั้นกระโดดสูงว้าวกระโดดสูงเหมือนอะไรนะ วิวเรากระโดดสูงได้แค่นี้นะคะแต่แค่นี้ก็เหมือนสูง เราสามารถยืนเราสามารถบนหัวเขาได้ไหม เนี่ยอันนี้เอ้ยไม่ได้ ไหนเอาใหม่สิ กระโดดจืดเอะ เอะ ตายทุกคนไม่โอ้โหโครงกระดูกยาวไปอยู่ให้หมดตายขนาดคนเล็กจิ๋วโดนสาบก็ต้องตายอยู่ดี ฮ่าฮ่า ผู้หญิงยังอ้าปากอยู่ไหม ฉันจะทำให้ผู้หญิงคนนี้อ้าปาก อ้า โอ้ โหข้างใน ช่วยด้วยค่ะ โหอากว้างละเกิน แมวดีกว่าน่ากลัว ลงไป แหมมา ถูกไฟนี่คืออะไรอ่ะ จำได้อันนี้ต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่เพราะเราจะเหยียบแล้วไปไหนไม่ได้ทำไมต้องมาคว้าอยู่ตรงนี้นี่หลังจากนั้นเราก็มาบากกัวเลเซอร์สีแดงนะคะ บากกัวเลเซอร์สีแดง ว่าเอ้ยมีหุ่นด้วยอ่ะเราเริ่มใหม่เลยดีกว่า ไปต่อเราก่อนนะ1 2 3เอ้ยเดี๋ยวก่อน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 ทำไมคุณถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ เราลองไปเครื่องซักผ้าดีกว่าอุ้ยมีไม้อะไรด้วยอ่ะ วรัน ตื้อ โอ้มีน้ำแข็งด้วยเราขึ้นมามันตัวยังไม่ได้ โอ้ยจำได้ละไดโนเสาร์น้อยไดโนเสาร์อะไรแล้วก็ ไดโนเสาร์โดเน่โดเน่โดเน่ นี่เราต้องสอดอยู่กับเขา นี่ไงเฮ้ยเดินเลยเห็นไหม เดินเลยบ๊ายบาย ฉันไปก่อน ผู้หญิงนี่ก็ตัวใหญ่ๆแต่ไดโนเสาร์ตัวเล็กๆเอ้ยปีนขึ้นไปต่อ ข้างบนนี้จะมีอะไรอ่ะ1 2 3เฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะยิ้มแบบนี้ ตัวอะไรอ่ะไม่กล้าลงไปอ๋อจำได้แล้วแต่ถ้าลงไปตรงนี้เขาจะพาไปอีกแบบนึงไม่ลงไปแล้ว อ้ายเอือ ถึงตู้ยังไม่ได้ ดู ขยับปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กมาเป็นเพื่อนด้วยแมวและอุ้ยซอสนี่ ไป เรา เข้าไปปากผู้หญิงแล้วใช่ไหมเราก็จะลองไปบากกดตรงนู้น ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ใคร เกลือเกลือเกลือนึกว่าอะไร แต่เขามีชื่อด้วยนะ อะไรอ่ะวิวแค่นี้เอง วิวเอา เอ้ยอย่ากระโดดแล้ว ห้ามโดนพรมดูสิ พรมคงกระโดดติ๊กตอกมาทำไมเนี่ย มาต่อเห็นไหมเห็นลูกศรชี้ไหม The Killer ไม่ใช่นะไม่ใช่นะมันไฟ The Jena หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่มัน The Jena Killer อ้าย เจอแล้วเห็นได้ไงอุ้ยทำไมหุ่นตัวนี้เหยียบเลเซอร์ได้อะ สงสัยน่าจะเป็น คนกลืนนะคือ อีตรงนี้อะไรเนี่ย เข้าสีเขียวอยากเข้าไปอ่ะ เฮ้ย ข้างในมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ทางนึงล่ะ จะไปได้ไหมอ่ะ อีกทางนึง ไม่เอาดีกว่าไม่อยากไป เอ๊ะ ลืมกระโดด ทำไม เปลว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 ยืมบนมือแล้วก็ เฮ้ย เอ้า อ้าว เราทะลุบนผมเขาได้ ผมเส้นนี้ จึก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห เห็นหน้าผู้ชายคนนั้นไหม โหหน้าสิบวก เอ้ยลงไปดีกว่ากลัว เนี่ยทำไมอยู่ข้างล่างวิ่งเร็วอ่ะ ไม่รู้ ของเกมเว้ยใครเข้าก่อนเออโอ้ยฉันแพ้แหละฉันเป็นคนแพ้ น่าต่อ กระโดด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 ห้ามพลาดกระโดดเด็ดขาดเลยนะคะน้องๆ ตุ๊กตุ๊กก้อย รอดได้ อะไรเนี่ย E N T E R ทำไมมันเป็น
Enter
Enter ทำไมมันเป็นรูปเลือดอะ เป็นเลือดอะไปต่อดีกว่า
เขาให้กด enter อะคำว่า enter แปลว่าให้กด
เฮ้ยโห เอาจริงสิ ลาวาแดง เฮ้ยเราจะไปตรงไหนอะสีน้ำเงิน สีน้ำเงินไปได้ไปสีน้ำเงินได้เออเกือบตกแล้วหลังจากนั้นเราก็ กระโดดบนลูกบอลนี้ โอเคไม่ต้องไปทางนั้น ไป ถ้าทางนี้เขาจะพาเราลงไป นี่ทุกคนเห็นไหมดูทางนั้นทางนั้นพาไปนู่นดู พาไปทำไมก็ไม่รู้ มาโห นี่คือความยาก ความยาก แพ้ด้วยเกินซอมบี้คือ มาไหม ฉันจะไม่ยอมแพ้เท่าที่ฉันทำได้ มาต่อ เย้ วายวับ ไม่กี้ผ่านเก้าอี้มา อ๋อนะตรงนี้วิ่งเร็วแล้วก็คงจะดีอะ เอ๊ะตอนนี้ก็จะตายแล้วเหรอ ยังไม่นั่งไม่เจอคนนั้นอีก นี่ไดโนเสาร์เราพาไปหาเราใช่ไหม ถึงเวลาลงไป ไม่วิ่ง โอ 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 อย่างเงี้ย โอ แล้วก็ตัวนี้ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ O B B Y
Obby
O B อ๋อ O B
ก็คือโหมดของเกมอันเนี้ยแหละ เป็นโหมดผจญภัยเขาจะเป็น obby Roblox obby
ตาย เขาลีเจ้าตั้งสมาธิ 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ ได้นั่งสมาธิได้เรียบร้อย ไม่ต้อง สมาธิพระของเรายังอยู่ มากระโดดเป็นผู้หญิงเลย สมาธิพระของเรา ดูสิ จี มาต่อสปีดรัน นารูโตะ มีคนตายด้วย โอ้ย เร็วมือ แล้วว่าเร็วเท่าฮาคุแหละ เอ๊ะ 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 มามิ เอ๊ะ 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 เจอเหมือนเดิมนะเกอ อ้าวมีว่านสปองบ๊อบแต่เขาจะพาไปแบบหนึ่งไม่เอายาก ทุกคนรู้จักคำว่ายากไหม ถ้าใครรู้จักก็บอกมัน โอเคแต่ถ้ากระโดดสองรอบดู 1 2 1 2ว้าว มีคนตกลงไปแบบ ไม่ ชีวิตฉันฉันต้องไปหาเพื่อนฉัน โทษทีนะ นายต้องเริ่มใหม่ เหมือนฉัน เกือบแล้วนี่อะไรอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะ เราเจอดาวน้ำแข็ง เฮ้ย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 เอ๊ะ มีหุ่นด้วยอ่ะ แล้วชีวิตฉันก็ต้องมาเกิดอยู่ตรงนี้แล้วสิ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ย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 
เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับแมปนี้นะคะ สนุกกันไหมครับ หนูหมดเวลาเลิกแล้วนะคะก็ พักอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยว EP หน้าหนูก็จะมานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย